สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้อง Yaisom ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ที่บอกข้อมูลผิด ดอกอันนี้ที่จริงอะบ่แม่นดอกอัญชันพี่น้อง Yaisom ก็เห็นสีม่วงก็บ่ได้สังเกตดอกว่าเป็นดอกหยัง เพราะว่าเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกพี่น้อง เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกอีหลีเลย มาตัดหญ้าเพิ่นเห็น โอ๊ย ดอกอัญชันแหละ เห็นใบในนี้ก็บ่ได้สังเกตละ พอยายหน่อยเนาะ ยายหน่อยบ้านไร่ คุณยายหน่อยนะ คุณหมอเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นบอกว่าบ่แม่น มันเป็นพืชตระกูลถั่ว กินไม่ได้ Yaisom ก็เลยมาเบิ่งหั่นนี่ โอ้ย แม่นอีหลี นี่ อันนี้คือดอกอัญชันสีม่วงนะ ใบเขาพี่น้องนี่ เอามาเปรียบเทียบกันเบิ่ง อันนี้ดอกสีม่วงที่มีกันทั่วไปในหมู่บ้าน Yaisom นี่แหละค่ะ นี่ เห็นบ่ ใบเขาก็บ่ได้คือกันเนาะ ดอกอัญชันใบสิน้อย มีห้า มีหก มีเจ็ดใบนะ ก้านหนึ่งเนาะ ก้านใบหนึ่งนะ แต่ดอกตระกูลถั่วนี่นะ มีแค่สามใบพี่น้อง แล้วก็เป็นขนอีก ใบใหญ่กว่ากัน นี่ใบเขาก็ขนาดใหญ่กว่ากัน ถ้าสังเกตก็เบิ่งออกง่ายๆอยู่พี่น้องเอ้ย แต่นี่ อุ้ย นึกว่าดอกอัญชันก็เลยบ่ได้สนใจละ ดีที่บ่ได้เอาไปกินเนาะ ดอกเขาหลายนะ ได้ย้อน ก็ขอบคุณหลายๆเด้อ คุณหมอหน่อย คุณยายหน่อย แห่งบ้านไร่นะ อุ้ย บ่ได้แท้เพิ่นเคยเห็นก่อนแล้วเนาะ ดอกอันนี้ นี่ อันนี้ดอกอัญชันของป้าส้มนี่ ต้นนี้เกิดมาก็ซ้อนเลยพี่น้อง ต้นนี้นะ งัวกิน เพราะว่าแซ่บหลาย โอ้ย บ่ให้เว้า อันนี้ทางเข้าทางออก อันนี้ข้างกอไผ่หั้นเด้นี่พี่น้องเห็นบ่ มาเปรียบเทียบกัน ก็ต่างกันหลาย สีก็ต่างกัน แต่ว่าสีม่วงอ่อนคือกันเนาะค่ะ แต่ว่าสีจืดสีเข้ม ดอกอันนี้แต่ก่อนบ่เป็นชั้นพี่น้อง ในกอไผ่นี่ แต่ตอนนี้เป็นชั้นแล้ว Yaisom ก็คิดว่าสิคล้ายๆกันเนาะ ก็เลยไม่ได้สังเกตอะไรแบบนี้ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัย บ่เคยเห็นกันอันนี้เด้อเบ้อ ก็เลยบ่ได้สังเกตเด้อ เห็นเป็นเครือเป็นใบน้อยๆคล้ายกันเนาะ บ่ได้แท้กะเป็นเครือตระกูลถั่ว Yaisom บ่ได้เบิ่งซ้ำว่าเป็นต้นหยัง เดี๋ยวจะไปดูข้อมูลอีกนะคะ ก็คือดอกถั่วอีหลีนี่ คล้ายดอกถั่ว ส่วนต้นนี้ ชบาเมเปิ้ล งัวพี่น้องถอนรากถอนโคน Yaisom ก็เลยขูดมาปลูก ไว้ด้านในซะเลยนี่ ดอกก็หลายหลายแต่ก็ยังบ่งามพี่น้อง เพิ่งฟื้นโต นี่ Yaisom ก็สิเอาดอกอัญชัน อันนี้ก็ของป้าสมคือกัน บ่รู้ว่าสิเป็นสีขาวหรือสีม่วงอ่อนนี่ อันนี้ของแท้พี่น้อง เพราะว่า Yaisom เพาะเม็ดในถุงดำ แต่ก็นานแล้วแหละ พร้อมๆ กันนั่นแหละค่ะพี่น้อง อันนี้น่าสิงอกนำหลัง เพิ่งเห็นก็เลยเอามาปลูกไว้ ก็ฝากไว้กับดอกอโยธกา นี่ก็ของป้าสมคือกัน ดอกสีเหลืองอ่อน ก็ฝากไว้ในนี่แหละ ปลูกด้านนอกก็งัวค่ะพี่น้องเนาะ